สั่งลูกปัดมาหอดแล้ว ลูกปัดเพิ่งมาถึงว้าวโอ้ สีงามอยู่ นี่สี สีคนละสี สีคนละสีกัน อันนี้เป็นสีออกเหลืองๆ อันนี้ลูกปัดคอยกับสร้างซื้อคือกันเด้อคอยกับบ่ได้ขาย <laughs> คอยกับสร้างเอาคือกัน อันนี้ขนาดอยู่ที่สิบสี่มิลเนาะ มันน้อยซ้ำกันใหญ่กว่าอยู่ นี่ ลูกปัด เพื่อที่จะมาทำ หูกระเป๋า ทำหูกระเป๋า อันนี้ขนาดอยู่ที่สิบสี่มิลนี่สิเป็นสีนี่เด้อเด็ดสีเดียวกันหมดสีดำโอ้ย สีดำบ่มีแล้วมันสร้างยากสีดำนะอันนี้มันเป็นสี สีแบบนี้แหละ สีไม้ไม้สี นี่แหละสี เดี๋ยวสิ นี่เราสิมาใส่กันกับตัวนี้เนาะมาใส่หูใส่งวงตรงนี้สั่งมาแล้วลูกปัด งามอยู่สีนี่งามอยู่ เดี๋ยวสีใส่ให้เบิ่งเด้อว่าสีงามซ้ำใดเนี่ยสีนี้มีสีเดียวเด้อสีลูกปัดน่ะ สีหูมันน่ะ สีหู มีสีเดียวนี่มีสีนี้สั่งมาสดๆเลยนี่เพิ่งได้ ทั้งหมดอันนี้น่ะ ร้อยกรัมบ่ ร้อยกรัมก็คือขีดหนึ่งเนาะ อันนี้อยู่ที่ เท่าใดก็ร้อยร้อยแปดสิบแปดบาทกับหัวมันไหนจักเม็ดบ่ฮู้กันเขาสร้างเป็นขีด เดี๋ยวจะไปใส่ หูใส่งวงให้ ใส่แต่ทางคุณ